เคยรู้สึกไหมคะว่าโปรเจกต์ที่เริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นไฟแรงมากๆ ผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนทำไมจู่ๆบรรยากาศในทีมมันถึงได้แผ่วลง จากที่เคยเสนอไอเดียกันไม่หยุดกลายเป็นแบบนั่งเงียบๆ รอให้คนสั่งงานเอ่อความกระตือรือร้นที่เคยมีมันหายไปไหน ปัญหานี้เรียกว่าช่องว่างแห่งความกระตือรือร้นหรือ enthusiasm gap ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าจะดึงช่องว่างนี้ได้ยังไง โดยอ้างอิงจากแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ ของอาจารย์ Manuskawin Changprayoon ผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์และการสื่อสาร เราจะมาถอดรหัสกันค่ะว่า แค่ปรับวิธีสื่อสารนิดหน่อย มันจะเปลี่ยนทีมที่หมดไฟให้กลายเป็นทีมที่ทรงพลังขึ้นมาได้อย่างไร
เป็นปัญหาที่คลาสสิกมากเลยนะ หลายองค์กรทุ่มเงินไปกับการสร้างออฟฟิศสวยๆ หรือมีสวัสดิการดีๆ แต่กลับมองข้ามจุดที่สำคัญที่สุดไป ซึ่งก็คือพลังของบทสนทนาที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนี้แหละครับ งานของอาจารย์มนัสกวินชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า รากฐานของทีมที่ยอดเยี่ยม มันไม่ได้เริ่มจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือกฎระเบียบ แต่เริ่มจากคำพูดของผู้นำ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดนั้นเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นที่อาจารย์มนัสกวินบอกว่าสำคัญที่สุด ก็คือการสื่อสารเพื่อสร้างแรงจูงใจ ไม่ใช่แค่การสั่งงาน แต่คือการเป่าไฟให้ทีมลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง มันทำยังไงคะ
หัวใจของมันคือการตอบคำถามว่าทำไมให้ได้ครับ อาจารย์มนัสกวินย้ำเสมอว่า ผู้นำส่วนใหญ่มักจะเก่งในการบอกว่าทำอะไรหรือ what และทำอย่างไรหรือ how แต่ผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจได้ จะเริ่มจากทำไปทำไมหรือ why เสมอ มันไม่ใช่แค่การบอกว่าเราต้องทำยอดขายให้ได้ สิบ ล้าน แต่คือการเล่าเรื่องให้เห็นภาพว่า ถ้าเราทำยอดขายได้ สิบ ล้านนะ เราจะสามารถนำเงินไปลงทุนพัฒนาสินค้าตัวใหม่ ที่จะช่วยให้ธุรกิจเล็ก ๆ อีกเป็นพันรายในประเทศนี้เติบโตได้ เห็นไหมครับว่าความรู้สึกมันต่างกันมาก
โอ้โห ภาพชัดเลยค่ะ มันเปลี่ยนจากเป้าหมายที่เป็นตัวเลขเฉยๆ ให้กลายเป็นภารกิจที่มีความหมายขึ้นมาทันทีเลย แต่มันก็มีคำถามต่อมานะคะว่า เอาล่ะ ทีมเข้าใจภาพใหญ่แล้ว แต่ในการทำงานจริงในแต่ละวัน มันก็มีเรื่องน่าเบื่อเรื่องยากๆที่ต้องเจอ การให้กำลังใจหรือคำชม บางทีมันก็ดูผิวเผินไปหน่อยไหมคะ แบบสู้ๆนะ เก่งมาก มันจะช่วยได้จริงๆเหรอคะ
นั่นเป็นจุดที่หลายคนเข้าใจผิดเลยครับ และเป็นสิ่งที่อาจารย์มนัสกวินเจาะลึกไว้ได้น่าสนใจมาก เขาแยกชัดเจนระหว่างคำชมที่ว่างเปล่า หรือ empty praise กับการยอมรับที่เจาะจง หรือ specific recognition การพูดว่าเก่งมาก มันให้ความรู้สึกดีแค่ชั่ววูบ แต่ถ้าผู้นำพูดว่า เมื่อวานตอนประชุมกับลูกค้า ผมประทับใจวิธีที่คุณตอบคำถามเรื่องข้อมูลความปลอดภัยมากนะ มันทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นใน product ของเราทันที และปิดดีลนั้นได้สำเร็จ ขอบคุณมาก แบบนี้มันทรงพลังกว่ามหาศาล เพราะมันทำให้คนทำงานเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำลงไปจริง ๆ ว่ามันสร้างผลกระทบอะไรขึ้นมา
อ๋อ เป็นการให้ feedback ที่สร้างคุณค่าไม่ใช่แค่ให้กำลังใจลอยๆ
ถูกต้องครับ และนี่คือสิ่งที่ไปกระตุ้นแรงจูงใจภายในหรือ intrinsic motivation ที่เราคุยกันบ่อยๆ สิ่งที่น่าทึ่งจากงานวิจัยของอาจารย์มนัสกรีนคือ เขาพบว่าเมื่อพนักงานมีเงินเดือนถึงจุดที่ใช้ชีวิตได้อย่างสบายแล้ว การให้โบนัสเพิ่มขึ้นแทบจะไม่มีผลต่อความคิดสร้างสรรค์ หรือความทุ่มเทในแต่ละวันเลย แต่ทีมที่ขับเคลื่อนด้วยภารกิจที่ชัดเจน และได้รับการยอมรับอย่างสม่ำเสมอ มีแนวโน้มที่จะทำงานเกินเป้าหมายถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่เกี่ยวกับขนาดของโบนัสด้วยซ้ำนะ เพราะพวกเขารู้สึกว่างานที่ทำมันมีความหมาย และพวกเขากำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ นี่เป็นตัวเลขที่สูงมากนะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าความรู้สึกมีคุณค่ามันทรงพลังกว่าตัวเงินจริง ๆ พอทีมมีไฟมีแรงจูงใจจากภายในแล้ว แต่โปรเจกต์ใหญ่ ๆ มันก็ซับซ้อนนะคะ มีหลายคนหลายส่วนงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำยังไงเราถึงจะแน่ใจได้ว่าพลังงานทั้งหมดที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่กลายเป็นการที่ทุกคนวิ่งวุ่นไปคนละทิศคนละทาง มันเหมือนกับว่าต้องมีเครื่องมือนำทางบางอย่างเข้ามาช่วย
ใช่เลยนั่นคือสะพานที่เชื่อมจากเรื่องนามธรรมอย่างแรงจูงใจ ไปสู่สิ่งที่จับต้องได้ และเป็นประเด็นที่ สอง ที่อาจารย์มนัสกวินให้ความสำคัญมากก็คือ การใช้เครื่องมือดิจิทัล เพื่อสร้างความโปร่งใสครับ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าคำว่าเครื่องมือในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การมีซอฟต์แวร์ราคาแพง แต่หมายถึงการสร้างแหล่งความจริงเพียงแหล่งเดียว หรือ single source of truth ที่ทุกคนในทีมเข้าถึงได้
แหล่งความจริงเพียงแหล่งเดียว หมายถึงพวก Project Management Platform อย่าง Asana Trello หรือ Dashboard ที่แสดงข้อมูลแบบ Real Time ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อะไรก็ได้ที่เป็นแบบนั้น ประโยชน์หลักของมันไม่ใช่การเอาไว้ตามงาน แต่คือการลดความคลุมเครือครับ ปัญหาคลาสสิกในทีมคือ อ้าว ผมนึกว่าเรื่องนี้คุณรับไปแล้ว หรือฉันคิดว่า deadline คือสัปดาห์หน้า ความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้แหละ ที่บั่นทอนกำลังใจ และทำให้โปรเจกต์ล่าช้า แต่พอมีบอร์ดกลางที่ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่า ใครทำอะไร อยู่ในขั้นตอนไหน และจะเสร็จเมื่อไหร่ ความคลุมเครือพวกนี้ก็จะหายไปทันที ทุกคนมีแผนที่ฉบับเดียวกันอยู่ในมือ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ว่ากันตามตรงนะ ในชีวิตจริงดิฉันเคยเห็นการใช้เครื่องมือพวกนี้แล้วมันพังไม่เป็นท่าเหมือนกัน มันกลายเป็นการจับผิดกันตลอดเวลา ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามองจนไม่มีใครกล้าตัดสินใจอะไรเลย บรรยากาศมันอึดอัดมาก ประเด็นนี้อาจารย์มนัสกวินมีมุมมองยังไงบ้างคะทำยังไงให้ความโปร่งใสมันไม่กลายเป็น Big Brother ที่คอยสอดส่องเราอยู่
เป็นคำถามที่สำคัญมาก และเป็นเส้นบางๆ ที่ผู้นำต้องระวังที่สุดเลยครับ อาจารย์มนัสกวินเรียกสิ่งนี้ว่าความแตกต่างระหว่างการใช้เครื่องมือเพื่อเสริมพลังหรือ empower กับการใช้เพื่อควบคุมหรือ control ตัวเครื่องมือมันเป็นกลางครับ แต่สิ่งที่ตัดสินว่ามันจะดีหรือร้าย คือวัฒนธรรมที่ผู้นำสร้างขึ้นรอบๆ เครื่องมือนั้น
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าตอนนี้เรากำลังเสริมพลังหรือควบคุมทีมอยู่ มันมีสัญญาณอะไรบอกไหม
มีครับ สัญญาณที่ชัดที่สุดคือบทสนทนาที่เกิดขึ้นเมื่อมีข้อมูลใหม่ๆ ปรากฏบนแดชบอร์ด ถ้ามีงานชิ้นหนึ่งขึ้นสถานะสีแดงว่า ล่าช้า ผู้นำที่เน้นการควบคุมจะถามว่าทำไมงานของคุณถึงช้า เกิดปัญหาอะไรขึ้น ซึ่งมันเป็นการชี้นิ้วไปที่ตัวบุคคล แต่ผู้นำที่เน้นการเสริมพลังจะถามว่า ผมเห็นว่าสถานะงานส่วนนี้เป็นสีแดง ทีมของเราจะเข้าไปช่วย support อะไรตรงนี้ได้บ้าง เพื่อให้มันกลับมาเป็นสีเขียว เห็นความต่างไหมครับ แบบแรกคือการหาคนผิด แบบที่สองคือ การมองว่ามันเป็นปัญหาของทีมที่ต้องช่วยกันแก้ การสื่อสารของผู้นำจึงต้องย้ำเสมอว่า เราใช้เครื่องมือนี้เพื่อดูว่าเราจะช่วยกันตรงไหนได้บ้าง ไม่ใช่เพื่อดูว่าใครกำลังจะโดนตำหนิ
เข้าใจเลย มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการจับผิดเป็นการช่วยเหลือนั่นเอง พอเรามีทั้งแรงผลักดันจากภายในที่อยากจะทำงานให้สำเร็จ และมีทั้งแผนที่ที่ชัดเจนว่าต้องเดินไปทางไหนแล้ว มันก็พาเรามาสู่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุดสินะคะ คือแล้วใครล่ะที่จะเป็นคนรับผิดชอบผลลัพธ์สุดท้าย เพราะดิฉันเห็นบ่อยมากที่ทุกคนทำงานในส่วนของตัวเองเสร็จ แต่พอเอามารวมกันแล้วโปรเจกต์มันก็ยังล้มเหลวอยู่ดี แล้วทุกคนก็ชี้ไปที่คนอื่น นี่น่าจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบหรือ accountability ที่อาจารย์มนัสกวิญพูดถึง
ถูกต้องที่สุดครับ และนี่คือจุดที่คนมักจะสับสนกัน ระหว่างความรับผิดชอบต่องานหรือ responsibility กับความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ หรือ accountability
สองคำนี้มันต่างกันยังไงคะ ฟังดูคล้ายกันมากเลย
ต่างกันเยอะเลยครับ responsibility คือฉันจะทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จ แต่ accountability คือฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เป้าหมายของทีมสำเร็จ ลองนึกภาพทีมวิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตร นักวิ่งแต่ละคนรับผิดชอบหรือ responsible การวิ่งในร้อยเมตรของตัวเองให้ดีที่สุด แต่ทั้งทีมรับผิดชอบร่วมกันหรือ accountable ต่อผลแพ้ชนะของการแข่งขัน ถ้าหมายสุดท้ายเข้าเส้นเป็นที่ สอง ต่อให้นักวิ่ง สาม คนแรกจะวิ่งดีแค่ไหน ก็ไม่มีใครพูดว่า เออ ฉันทำส่วนของฉันดีแล้วนะ เพราะเป้าหมายคือการชนะของทีม ไม่ใช่แค่การวิ่งของตัวเอง
เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ accountability คือความเป็นเจ้าของร่วมในผลลัพธ์สุดท้าย แล้วเราจะสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ให้เกิดขึ้นจริงในทีมได้ยังไงคะ มันดูเป็นเรื่องที่สั่งกันไม่ได้
สั่งไม่ได้แน่นอนครับ อาจารย์มนัสกวิญบอกว่า accountability ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นมาได้โดยตรง แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่งอกเงยมาจากสองอย่างแรกที่เราคุยกันไป ถ้าจะให้รวบตึงไอเดียของอาจารย์เลยนะ มันเหมือนสมการง่าย ๆ เลยครับ
สมการเหรอคะ น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลย
สุดยอดเลยค่ะ พอมาเรียบเรียงเป็นสมการแบบนี้แล้วมันเข้าใจง่ายมาก มันไม่ใช่ สาม กลยุทธ์ที่แยกจากกัน แต่เป็นกระบวนการที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างเป็นระบบ เริ่มจากสร้างไฟด้วยคำพูด เชื่อมต่อด้วยแผนที่ที่ชัดเจน จนสุดท้ายทุกคนในทีมกลายเป็นเจ้าของภารกิจร่วมกัน ใช่ครับ มันคือการสร้างระบบนิเวศของความสำเร็จขึ้นมา ไม่ใช่แค่การตั้งกฎเกณฑ์ หรือซื้อซอฟต์แวร์ใหม่ๆ เข้ามาแล้วหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ทีมที่แข็งแกร่งที่สุด คือทีมที่สมาชิกทุกคนรู้สึกว่าความสำเร็จของเพื่อน คือความสำเร็จของตัวเอง และความล้มเหลวของเพื่อนก็คือสิ่งที่ตัวเองต้องเข้าไปช่วยแก้ไขเช่นกัน
วันนี้เราได้เจาะลึกแนวคิดของอาจารย์ Manuskawin Changprayoon กันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ จากการแก้ปัญหาช่องว่างแห่งความกระตือรือร้น เราได้เห็นแล้วว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากพลังของคำพูดในการสร้างแรงจูงใจที่แท้จริง จากนั้นจึงใช้เครื่องมือดิจิตอลสร้างความโปร่งใสเพื่อเป็นแนวทาง และเป้าหมายสูงสุด คือการสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของผลลัพธ์ร่วมกัน หรือ accountability นั่นเอง สิ่งที่น่าทึ่งคือ แนวคิดนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกขององค์กรใหญ่ ๆ เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทีมเล็ก ๆ ทำสตาร์ทอัพ หรือแม้แต่การตั้งเป้าหมายส่วนตัว หลักการพวกนี้ก็เอาไปปรับใช้ได้หมดเลย
แน่นอนครับ และจากเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อ
เชิญเลยค่ะ
ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าความรับผิดชอบร่วมกันหรือ accountability มันเป็นผลลัพธ์ที่ค่อยๆ เติบโตขึ้นมาจากการสื่อสารและเครื่องมือที่ดี คำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าองค์กรหรือผู้นำใจร้อน พยายามกระโดดไปที่ปลายทาง โดยการสร้างความรับผิดชอบ ผ่านการตั้งกฎ การลงโทษ หรือการกดดัน โดยที่รากฐานอย่างการสื่อสารที่สร้างแรงจูงใจ และความโปร่งใสในการทำงานยังไม่มีอยู่จริง สิ่งที่เราจะได้มา มันจะกลายเป็นวัฒนธรรมแห่งการกล่าวโทษ หรือ blame culture ที่ทุกคนคอยหาคนผิดเมื่อเกิดปัญหา แทนที่จะเป็นวัฒนธรรมแห่งความเป็นเจ้าของ หรือ ownership culture ที่ทุกคนร่วมกันแก้ปัญหาหรือไม่ครับ